ยังไง คู่รักรุ่นเล็ก เลิกกันแล้วพ่อฝ่ายหญิงโทรด่าฝ่ายชายจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ ทะเลาะกันรุนแรงทั้งสองตระกูลดัง เอ๊ะยังไง เมื่อล่าสุดเพจจับโป๊ะดาราได้ออกมาโพสต์คู่รักเลิกกัน โดยสาเหตุที่ว่าพ่อฝ่ายหญิงโทรต่อว่าฝ่ายชาย และฝ่ายชายไปฟ้องแม่จนเกิดเรื่องทะเลาะใหญ่โตสองตระกูลดังก่อนสืบเจอเรื่องพีคกว่าเดิม โดยทางด้านเพจจับโป๊ะดาราได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า เลิกแล้วค่ะ พ่อหนูด่าเขาทำให้เราเลิกกันแล้วค่ะ ไว้เลยแรงมากตกใจถึงกรี๊ดและอมยิ้มนิดๆอยู่ในใจแอบเผลอตบมือ แบบกลั้นใจไม่ออกเลิกสักทีอะไรที่มันไม่ใช่ก็ต้องเลิกค่ะ ล่าสุดป้าอ้วนข้างบ้านโทรมาแฉ เอ้ยโทรมาเล่าให้ฟังว่าไอ้ที่เห็นว่ารักกันอะเขาเลิกกันนานแล้วค่ะ เลิกกันตั้งแต่วันเกิดนู้นค่ะ เหตุเกิดเพราะพ่อฝ่ายหญิงด่ากราดผู้ชายของเดียนนะคะ ฝ่ายชายเลยไปเล่าให้แม่ตนเองฟัง เลยเกิดเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ ทะเลาะกันแรงมาก แต่อันนี้แรงกว่าค่ะ เพราะผอยอจับได้ว่าฝ่ายชายแอบทักแชทไปหาหน้ากากผักขมปี และจีบเขามานานกว่า สาม ปีแล้วค่ะ ไว้เลยแรงมาก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิทานอีสปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคู่รักวัยทีนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้ากากผักขมปี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดียนเองก็ลำบากใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจับโป๊ะดารา ซึ่งงานนี้ทำเอาบรรดาชาวเน็ตแห่เข้ามาเดากันเพียบว่าเอ๊ะเป็นใครนะ